Drop it.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Lucky Home Samrong TV นะคะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่โซนหนึ่งโซนหนึ่งนะคะ มีโปรโมชั่นลดราคานะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้นะคะ ไปชมสินค้าด้านในกันเลยค่ะ แก้วราคาปกตินะคะ อันนี้นะคะ กิโลละ สองร้อย บาทนะคะ วันนี้นะคะ เหลือกิโลละ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ แบบนี้นะคะถูกมากๆนะคะ ซื้อไปใช้ก็คุ้มนะคะ ซื้อไปขายก็คุ้มนะคะ จานเซรามิกแบบนี้นะคะ จากกิโลละ สองร้อย บาทนะคะ เหลือ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะ ลดราคานะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เซรามิก อันนี้ก็เหลือ สี่สิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นงานแบรนด์นะคะ ก็จะมีแบรนด์ตีไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะราคาเต็ม สี่ร้อย บาทนะคะ วันนี้นะคะลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเหลือ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของกระเป๋านะคะ ราคาเต็มนะคะ ก็จะมี ห้าร้อย กับ แปดร้อย บาทนะคะ วันนี้ก็ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็จะเหลือ หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ อันนี้นะคะก็เหลือกิโลละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ ก็เหลือกิโลละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ โซนด้านนี้นะคะก็จะเป็นตุ๊กตานะคะ ถ้าเป็นตุ๊กตานะคะ ปกติที่ร้านขายกิโลละ ห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้นะคะก็จะเหลือกิโลละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คืองานแบบใหม่มากนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ยังมีป้ายอยู่เลยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นมาร์ชเมลโล่นะคะ ยืดได้ด้วย น่ารักมาก ด้านนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องครัวนะคะ ถ้าเป็นโซนเครื่องครัววันนี้นะคะ ลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือโลละ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มันก็จะมีทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกได้นะคะ กระเป๋าเดินทางนะคะ ราคาเต็มนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ หกร้อย บาทนะคะ วันนี้นะคะก็ลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากทราบว่าลดลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถไปถามราคาที่หน้าแคชเชียร์ได้เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ สีสันสวยงามมาก ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบนะคะ สินค้ามือสองมาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถมาเลือกมาชมกันได้นะคะ ที่ร้านของเรานะคะ Lucky Home สำโรงนะคะ ร้านของเรานะคะก็จะมีสินค้าเติมใหม่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นลดราคาเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ